สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
โรงแรมคริสตัลเจดระยองให้ทุกนาทีของคุณที่นี่ สบายเหมือนบ้านของคุณ สำหรับรถยนต์ Mini Cooper นะครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมองไปเมื่อไหร่เนี่ยมันก็ไม่เห็นความแตกต่างเลย ไม่รู้เลยว่าเจ้า Mini Cooper เนี่ยมันแต่ละรุ่นมันมีความแตกต่างอย่างไร จริงๆก็ต้องบอกว่าด้วย character รูปทรงของเขาเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รุ่นไหนอย่างไรก็แล้วแต่ ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ในแบบของ Mini Cooper เอกลักษณ์ของเขาก็คือในเรื่องของความเป็นรถที่ขนาดกระทัดรัด มีไฟหน้าที่เป็นดวงกลมๆนะครับก็จะมีรายละเอียดในเรื่องของการปรับเปลี่ยนการพัฒนาเนี่ยแตกต่างกันเล็กน้อย ก็จะเป็นในเรื่องของออปชั่นบ้าง ในเรื่องของสมรรถนะของเครื่องยนต์ ในเรื่องของระบบเกียร์บ้าง อันนี้คือสิ่งที่เขาจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ แล้วก็ในแต่ละรูปแบบของรถมินิเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น Cooper กับ Cooper S นะครับ หลักๆอย่างนี้ Cooper ก็คือตัวเครื่องยนต์ต้องบอกว่าตัวตัวปกติ ถ้า Cooper S ก็ต้องเป็นตัวแรง แล้วเขาก็มี Cooper D นะครับที่เป็นเครื่องดีเซล Cooper เอส ดี ก็คือตัวเครื่องยนต์ดีเซลที่มีสมรรถนะนะครับ ไล่เรียงให้ฟังก่อน เดี๋ยวจะได้เข้าใจว่า ตอนนี้รถยนต์ Mini Cooper หรือว่ารถยนต์มินิเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้คันที่เราขับกันอยู่เนี่ยเป็น Mini Cooper S ครับ นะฮะก็ราคาของตัวนี้ก็สองล้านเก้าแสนกว่าบาทนะครับ ส่วนตัว Cooper ธรรมดาเนี่ยก็ถูกลงไปประมาณ เจ็ดแสน คร่าวๆกลมๆนะครับสิ่งที่แตกต่างกันอย่างแน่นอนก็คือเรื่องของ พวกล้อพวกออปชันแล้ว สำคัญที่สุดคือเรื่องของสมรรถนะเรื่องของพละกำลังนะครับ อย่างพอคันนี้เป็น Cooper S เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ Twin Power Turbo นะก็เทอร์โบคู่นะครับสามารถที่จะให้แรงม้าได้ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าแรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดสองร้อยแปดสิบกว่านิวตันเมตรเลยทีเดียวนะครับผมก็เร่งใช้ความเร็วนิดหนึ่งนะฮะ คือที่ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าหลายคนสงสัยว่าเฮ้ย ตัวเล็กๆเนี่ยแรงมากในความแรงที่ว่าเนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้แรงแบบทะลุทะลวง จะเห็นว่าเครื่องยนต์สี่สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร twin turbo เนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าเองแต่เนื่องจากตัวเขาเล็กครับ น้ำหนักตัวเขาไม่เยอะ เพราะนั้นมันก็คล่องแคล่วสนุกสนาน นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ balance ที่เป็นการเกาะถนนนะครับที่เป็นเอกลักษณ์เลย อันนี้ถือว่าเป็นจุดขายของมินิไม่ว่ารุ่นไหนก็แล้วแต่ แล้วก็ Go Kart Feeling คือเก็บได้ทุก ความรู้สึกนะครับของของถนนเลยก็ว่าได้นะ คันนี้เนี่ยก็มีถ้าผมเห็นหลักๆ ก็คือถ้าจะเห็นได้ว่าเป็นรุ่นใหม่ก็คือลายล้อแม็กใหม่นะครับ ขนาด สิบแปด นิ้ว แล้วก็มีคิ้ว curve การตกแต่งเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ข้างในเป็นจอแบบอันนี้ผมเรียกว่าเป็นจอรุ่นใหม่ ถ้ามินิรุ่นเดิมๆแต่ก่อนเนี่ยนะครับเขาจะเป็นจอกลมๆ เป็นอนาล็อกนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นเพิ่มเติมตรงกลางขึ้นมา มีปุ่ม start stop นะครับ มีโหมดการขับขี่ทั้ง Green นะครับเขาจะใช้คำว่า Green นะ ก็คือแบบ Eco อ่ะ Green นะครับ Mid แล้วก็ Sport อ่าแล้วก็มีตัวมาตรวัดตรงนี้ที่จะคอยช่วย support เนี่ยเดี๋ยวผมกดคันเร่งหน่อย เนี่ยกดคันเร่งปุ๊บเห็นไหมไฟจะไล่ขึ้นมาเลยอ่าก็เป็นกิมมิคลูกเล่นเล็กๆน้อยๆไอ้พวกเนี้ยคือความเป็นมินิของเขานี่แหละนะครับ แล้วก็ในส่วนของการขับขี่เองก็มีตัว paddle shift นะครับ paddle shift ด้านซ้ายลบด้านขวาบวกใส่เข้ามาให้ด้วยนะฮะพวงมาลัยจับกระชับถนัดมือดีนะครับ ทัศนวิสัยก็คันเล็กๆ โล่งโปร่งสบาย ขับมินิทีไรนะผมจะนึกถึงเรื่องหนังเรื่อง Italian Job นะครับที่เขาใช้รถมินิเป็นต้องบอกเป็นพระเอกของหนังเลยก็ว่าได้นะครับ อย่างหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้นะ คือพอเป็นรถมินิเนี่ยด้วยดีไซน์แบบนี้เรื่องเสียงลม อันนี้เป็นเรื่องปกติ คือดีไซน์เขามันเป็นอย่างนี้เอง เพราะนั้นเรื่องของเอ่อ aerodynamic อะไรเนี่ยแม้ว่าจะพยายามปรับช่วยแล้วแต่ยังมีเสียงลมที่เข้ามาสัมผัสได้นะครับ รู้สึกได้อื้ออึงอยู่พอสมควร กับอย่างที่สองเลยคือพอช่วงล่างเกาะถนนดีเก็บอะไรแบบนี้มันจะมากับ สอง อย่างครับ หนึ่ง คือความแข็งนะครับ สอง คือเรื่องของเสียงที่เข้ามาเนี่ยเจอรอยต่อถนนตึ้ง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 เลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกได้กับเจ้ารถมินิคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองกดคันเร่งอ่าอันนี้อีกอย่างหนึ่งได้ยินนะฮะเสียงเครื่องจะแบบตอบสนองเร็วมากนะครับ แล้วก็เสียงด้วยความที่เป็นรถเล็กๆอ่ะเพราะฉะนั้นพอกดคันเร่งปุ๊บเสียงเครื่องโวดเร้าใจเข้ามาเลยนะครับต้องบอกว่าขับบนถนนก็ก็สนุกดีนะ แล้วก็ขับในสนามก็มันนะครับสำหรับเจ้ามินิเนี่ยทุกครั้งที่เวลาขับมินินะครับสำหรับผมนะมันจะเหมือนดึงตัวเองให้ย้อนกลับไปเป็นหนุ่มขึ้นมาหน่อย วันนี้พอขับมินิแล้วเหมือนแบบเฮ้ยได้ feeling เหมือนตอนอายุประมาณสักสามสิบต้นๆนะครับ ได้ความสนุกในการขับขี่ที่มันมีเพิ่มเติมขึ้นมาให้ เออ จริงๆเขายังมีตัวแบบพวกตัวท็อปอีกนะ คืออย่างถ้าเป็น เจ ซี ดับเบิลยู ใช่ไหมฮะ John Cooper Works อันนั้นก็จะแบบว่าโอ้สมรรถนะจัดจ้าน อุปกรณ์ของตกแต่งมาเพียบนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยพวงมาลัย multifunction เนี่ยผมชอบ feeling เดิมมากกว่า ถ้าเทียบกันนะ คือเนี้ยพอเขาทำมาเป็นสมัยใหม่ ผมดูว่ามันก็ดูแวววาวดูสวยงามดีอะแต่ถ้าเป็นแบบเดิมอะผมว่ามันกลมกลืนไปกับพวงมาลัยมากกว่า ส่วนเรื่องของ ตัวล็อกนะครับหรือแม้แต่กระทั่ง ปุ่มสวิตช์เปิดปิดกระจกเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่ชอบใครชอบมันแต่ถ้าถามตัวผมอีกเหมือนกันผมยังชอบแบบเดิมแบบที่เป็นเจ้าตัวสวิตช์อยู่ตรงกลางนี่แหละเป็นลักษณะ ปุ่มโยกอยู่ตรงกลางอันนี้เขามาอยู่ตรงข้างประตูไปหมดแล้วนะครับ ก็เป็นการปรับ นะเพื่อให้ มันมีความผมสำหรับผมนะดีขึ้นหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ผมว่ามันมีความแตกต่างนะครับให้มันเห็นความต่างระหว่างโมเดลเดิมกับโมเดลใหม่ หรืออย่างตัวล็อกประตูอย่างเงี้ยแต่ก่อนก็อยู่ตรงนี้ทั้งหมด นะครับพอเป็นใน gen ใหม่ๆก็ขยับปุ่มสวิตช์ล็อกประตูมาอยู่ตรงตรงแผงประตูตรงข้างประตูเหมือนเดิมไปแล้ว นะอันนี้ก็ ต้องแล้วแต่ต้องบอกฮะแล้วแต่คนชอบเลย นะครับ จะว่าไปเนี่ยอันที่ผมชอบเนี่ยนะนอกจากความสนุกในการขับแล้วเนี่ย ผมชอบรายละเอียดอย่างหน้าจอตรงกลางเนี่ย นะครับคือมีการปรับให้มันมี เรื่องของลูกเล่นนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็ต้องบอกว่าใช้งานง่ายนะครับเนี่ย เอ่อบางคนอาจจะติดใช้ตัว cursor หรือว่าจอยที่มันเป็นหมุนอยู่ตรงนี้ นะครับแต่ถ้าใครที่ไม่นั่นก็เนี่ยใช้แตะ เป็น touch screen เลย นะครับสามารถที่จะเลือกใช้งานได้ นะครับในแบบที่เราต้องการ โวลง volume ต่างๆก็อยู่รายละเอียดก็ค่อนข้างจะอยู่ครบนะครับ ก็เรียกว่าทรงคล้ายๆเดิมเพิ่มเติมคือตัวเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวมาว่าเรื่อง feeling ขับหน่อยนะครับเดี๋ยวผมปรับโหมดปุ๊บ นะ โยกเกียร์ไปทางซ้ายครับ นะฮะจะเห็นว่าเนี่ยเกียร์ตอบสนองเร็วขึ้นนะฮะ เป็นเกียร์แบบสปอร์ตเลยนะครับ เผลอแป๊บเดียวร้อยห้าร้อยหกทะลุขึ้นไปแล้วนะครับ เห็นไหมฮะเกียร์ยังทำงานอยู่นะครับ หกพัน รอบเครื่องยนต์ไปแล้ว หกพัน กว่าแล้วนะครับ เผลอแป๊บเดียว สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะฮะ จะเห็นว่าอย่างที่ผมบอกก็คือว่าเป็นรถขับสนุกครับขึ้นไวนะฮะ เนี่ย feeling การเข้าโค้งเรียกว่า ไปทั้งคันครับ ช่วงล่างเกาะแน่นนิ่งเลยนะครับ แต่ว่าต้องคุมรถให้ดีนะฮะ balance ของรถเนี่ย ดีอยู่แล้วนะครับแต่ต้องคุ้นเคยกับ feeling นี้คือถ้าเราไม่ปรับโหมดเกียร์ไปเนี่ย เกียร์ D ปกติแต่อยู่ในโหมดสปอร์ตเนี่ยจะอีกอารมณ์หนึ่ง แต่ถ้านั่งอยู่ถ้าได้ยินเสียงไปกับผมนะอันนี้กดคันเร่งก็คือเนี่ย เห็นไหมฮะพอสัก ห้าพัน รอบ เกียร์เปลี่ยน แต่เมื่อกี้พอเราเป็นโหมดสปอร์ตด้วย แล้วก็ shift เกียร์ไปให้เป็นตัว S หน้าจอจะขึ้นเป็นตัว S เนี่ยคือเกียร์แบบสปอร์ตด้วย กดคันเร่งเนี่ยถ้าไม่ยกนะฮะ ไม่ยกให้เกียร์ตัดเนี่ยลากไปจนถึงนั่นนะหกพันทะลุ หกพัน รอบอ่ะ น่าจะประมาณ หกพันห้าร้อย รอบอ่ะ นะครับ ผมบอกว่าเนี่ยเป็นเป็นเสน่ห์ นะครับ ผมว่าเป็นเสน่ห์ของรถมินิ ไม่ว่ารุ่นไหนยังไงก็แล้วแต่เสน่ห์ของเขาก็คือเรื่องความคล่องแคล่วคล่องตัวความสนุกในการขับขี่ แล้วก็อัตราเร่งการตอบสนองที่ดีนี่แหละครับ สำหรับ MINI Cooper S คันนี้นะครับต้องบอกว่าชอบอย่างแรกนะครับชอบในความเป็นมินิคือภาพรวมของความเป็นมินิในเรื่องของดีไซน์ในเรื่องสมรรถนะการขับขี่ในเรื่อง character เอกลักษณ์อันนี้เป็นความที่จะบอกว่า อธิบายยากครับแต่มันเป็นความเป็นมินิอย่างแท้จริงนะครับความสนุกในการขับขี่นะครับฟังก์ชันการใช้งานที่ทำออกมาให้มันใช้งานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมชอบถ้าจะมีสิ่งที่ติอย่างแรกครับผมจะติในเรื่องของเสียงที่เข้ามารบกวนในห้องโดยสาร กับอย่างที่สองครับคือในเรื่องของราคาถ้าเมื่อไหร่คุณเอาเรื่องของราคาไปเทียบกับความคุ้มค่าในการใช้งานนะไม่ได้ครับมินิคือมินิ สำหรับผมนะคุณอย่าไปเทียบว่าเฮ้ยมันนั่งได้อย่างนี้ในราคารถเกือบสามล้านคุณได้มินิครับ คุณอย่าไปหาเหตุผลว่าคุณได้ความคุ้มค่าจากรถในการใช้งานคันนี้หรือเปล่านะครับคุณได้ MINI Cooper S แค่นี้พอส่วนเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความแข็งกระด้างของช่วงล่างอะไรผมว่าเป็นสิ่งที่คนจะตัดสินใจซื้อต้องลองขับ คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณอยากได้อะไรถ้าอยากได้แค่รูปทรงความเป็นมินิขับแบบ ความเป็นมินิสวยๆเก๋ๆ ซื้อแค่ตัวคูเปอร์ครับ ซื้อตัวคูเปอร์แค่สองล้านสองแสนกว่าบาทพอแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณอยากได้ความสะใจความสนุกแล้วก็ต้อง Cooper S คันนี้ครับสองล้านเก้าแสนกว่าบาทคันนี้เลยครับ